สวัสดีครับชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกคลิปนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ในกรณีที่เราได้แบบจากผู้ออกแบบมานะครับ เป็นระบบเขาเรียกว่า power นะครับ เป็นพวก power outlet ก็คือเป็น power plug ที่เป็น three phase และเป็น single phase ที่ก็ใช้ในโรงงานนะครับ ซึ่ง three phase ก็จะเป็น สาม พี บวก E บวก N แล้วก็เขาเรียกว่า สามสิบสอง แอมป์นะครับ ซึ่งมีสัญลักษณ์ก็เป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมหนาๆและวงกลมนะครับ แต่ถ้าเป็น single phase ตัวนี้นะครับเป็น สอง พี บวก E ก็ E ก็คือ Earth Earth นะครับหรือ ground อะไรพวกนี้นะครับเป็น เขาเรียกว่า สองร้อยยี่สิบ นะส่วนตัวนี้ไอตัวนี้เป็น สามร้อย แปดสิบ นะครับ ถ้าผู้ออกแบบก็ออกแบบมาในลักษณะแบบนี้ ซึ่งเขาก็ยังไม่มีเขาเรียกว่าเป็น shop มาให้เรา เมื่อเราเห็นแบบแบบนี้นะครับ เราต้องนึกถึงอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ซึ่งเขากำหนดไว้ให้นะครับว่ามีเป็นรางไวเวรางไวเววิ่งนะครับ ลงหาตัวแผงโหลด แผงโหลดซึ่งจะมี สอง แผง แอล พี หนึ่ง แล้วก็ แอล พี สอง นะครับ แล้วก็จะมีตัวเขาเรียกว่าไวเววิ่ง นะครับ วิ่งไปจ่ายแต่ละแถวนะครับ แถว เล็กๆนะครับทีนี้ก็เป็นขนาดของไวเวก็อาจจะเป็น หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็แล้วแต่ ที่พวกแบบออกแบบกำหนดมาไว้ให้นะครับว่าต้องเดินแบบนี้นะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้เผินๆนะครับ ก็แปลว่าเป็นระบบของ area ตัวนี้นะครับจะเขาเรียกว่าไม่มีฝ้านะครับ หรืออาจจะมีฝ้าก็ได้แต่ว่ารางไวเวพวกนี้มันจะอยู่ใต้ฝ้านะครับแต่ในกรณีตัวนี้เขายังไม่ไปบอกไม่บอกรายละเอียดว่ามีฝ้าก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าผ้าฝ้าเปลือยนะครับ ก็คืออาจจะเป็นชั้นหนึ่งแล้วก็จะเป็น พื้นของชั้นสองนะครับในการติดตั้ง ซึ่งในการติดตั้งรางไวเวเราก็จะมีก็เรียก support แล้วก็ การที่จะ tap ตัว main มาให้แต่ละจุดจะ tap ยังไงนะครับเมื่อเราเห็นแบบอย่างนี้นะครับ น้องๆต้องจินตนาการให้ออกว่าเราควรทำยังไงบ้างนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าแต่ละจุดที่ลงไปนะครับ มันก็จะกินเป็น three phase หมดนะครับ ก็แปลว่า ท่อที่ tap ลงแต่ละจุดตรงนี้ก็คือท่อใครท่อมันก็คือท่อชุดหนึ่งนะครับ ก็ตำแหน่งชุด power plug three phase ชุดหนึ่งท่อก็เส้นลงเส้นหนึ่งลงไปที่ tap ลงจากตัวเขาเรียกว่าไวเวนะครับไวเวตัวนี้มันจะวิ่งรวบนะครับรวบ main ทั้งหมดของตัว power plug นะครับ แล้วก็มาจ่ายให้กับแผงโหลดนะครับมาหา main นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันตัวเล็กรวบมาปั๊บแล้วก็มาเข้ากับตัวไวเวขนาดใหญ่กว่านะครับเพราะไวเวตรงนี้เป็นภาค main คือวิ่งเก็บ ของไวเวจุดเล็กๆนะครับทั้งหมดแล้ววิ่งรวบลงมาหาแผงของ load center นะครับเพื่อที่จะนำ main ไปจ่ายให้แต่ละจุด เมื่อเราเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ต้องจินตนาการว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ผมก็ทำรายละเอียดมาให้น้องๆ มีทั้งหมดสาม step นะครับสาม step ก็มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันแรกเราก็จะเป็นลักษณะ ในการติดตั้งนะครับ รางไวเวเราก็ยึดนะครับใช้ support นะครับ support support เป็นเหล็กฉากเนี่ยเป็นเหล็กฉากอย่างนี้ครับ แล้วก็ยึดพุกห้อยตัวเกลียวตลอดลงมา แล้วก็วางไวเวก็จะนั่ง อยู่บนนี้นะครับเหมือนลักษณะแบบนี้ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นลักษณะเหมือน stand นะใช้ U เขาเรียกว่า U สองนิ้วนะครับ ตั้งลงไปยึดพื้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้น้องๆเห็นชัดๆนะครับแต่กรณีอย่างนี้ก็คือเรา วิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทะลุเขาเรียกว่าตูดรางไวเวนะครับแล้วก็ลงมาตำแหน่ง หรือถ้าไม่ทะลุกู เราก็เรียกว่าท้องของรางไวเวเราก็ขยับไอตัว stand ตัวนี้นะครับ มาเข้าข้างตรงนี้ แล้วก็ตรง เขาเรียกว่ารางเวเราอาจจะตั้งบล็อก square box แล้วก็ ตัวท่อก็จะวิ่งลงมา เอาลักษณะแบบนี้นะครับ วิ่งลงมาแล้วเป็น stand ตั้ง ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้หลายลักษณะ และเป็นลักษณะที่สองก็ คล้ายๆว่าวิ่งลงมาแล้วก็เปิดหัว อันนี้คือลักษณะเดี๋ยวผมขยาย ให้ดูชัดๆดีกว่านะครับ เป็นลักษณะแรกก่อนนะครับ ที่ผมคุยกับน้องๆเมื่อกี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เราอาจจะเป็นตัว U สองนิ้ว ยึดติดกับพื้นนะด้วยพุก แล้วก็ตรงนี้เป็นเกียร์ตลอดลงมา แล้วแล้วก็เราก็ห้อยลงมา แล้วก็มาเจอตัวเขาเรียกว่าอะไร support ของเหล็กฉาก ทำไมเราต้องทำอย่างนี้ เพราะว่าตรงนี้เราจะได้ adjust ได้นะครับ ไม่ต้องตัด ตัวเกียร์ตลอดบางทีเราตัดสั้นไปหรือยาวไปเราต้องแกะลงมาตัดใหม่ แต่ตัวนี้เราสามารถสไลด์ได้นะครับถ้าเราทำตัว U นะครับ ถ้าหลายคน <coughs> บอกว่า ห้อยยึดพุกและห้อยตรงๆลงมาได้ไหมไม่ต้องมีตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสมมติว่าทำยาวไปอะไรไป เราอาจจะทำลำบาก เราอาจจะ adjust ตรงนี้ได้ เขาเรียกว่าจุดเดียวแต่ถ้าทำแบบนี้ก็คือ adjust ได้ทั้งสองจุดนะครับ มันก็ปรับความสมดุลระดับได้นะครับ แล้วแต่จะนำไปใช้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เวลาสายลงมานะในกรณีที่ผมน็อกทะลุตูดก็สายก็จะลงมา อย่างนี้ในกรณีนี้คือเป็นสาย ก็เรียกว่า ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง นะครับ เพราะว่าท่อปลายท่อเนี่ยมันมาเข้าตัวก็เรียกว่าหลังบล็อกของ power plug นะครับ มันจะเข้าโดยตรงเลย เพราะนั้นสายตรงนี้ก็จะสายเป็น ที เอช ดับเบิลยู ลงมาได้นะครับในส่วนที่สองนะครับ ในส่วนที่สองก็ เป็นวิธีอะไรก็เรียกว่า เปิดปลายนะครับถ้าน้องๆเห็นนี่คือมันมันมันไม่ลงมาถึงตัว power plug ตรงนี้ในกรณีที่เราใช้เป็นสาย เอ็น วาย วาย นะครับในตรงนี้ก็เป็นเคเบิลแกนลงมานะครับ เป็นสาย เอ็น วาย วาย มันก็สามารถก็เรียกว่าป้องกันฉนวน ได้สองชั้น ส่วนถ้าเป็นลักษณะของสาย ที เอช ดับเบิลยู เนี่ยคือชั้นเดียวมันค่อนข้างอันตราย เพราะฉะนั้นท่อปลายท่อเราต้องมาจบตรงที่ตัวบล็อก ตัวที่ เขาเรียกว่า power plug หลัง power plug เพื่อกันไม่ให้อะไรมากระแทกได้ เพราะว่า ฉนวนของ ที เอช ดับเบิลยู มันแค่มีแค่ก็เรียกฉนวนเดียวป้องกัน แต่ถ้าเป็นระบบของ ก็เรียกว่า สาย เอ็น วาย วาย นะครับลงมาในท่อเราสามารถเปิดปลายได้ เพราะว่าฉนวนของ เอ็น วาย วาย เนี่ยเขาเรียกว่ามีฉนวนหลายสามชั้นสี่ชั้น ซึ่งมันสามารถป้องกันตรงนี้ได้ ส่วนจะเป็นสาย ที เอช ดับเบิลยู ตรงนี้เราอาจจะดัดยากนิดนึงท่อลงมาบางทีนะครับ เราอาจจะเป็นคอม้าแล้วมาเจอตัวก็เรียกว่า power plug นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ลงมาพอดีตรงๆไม่ได้นะครับ อาจจะต้องดัดคอม้านิดหนึ่งคอม้าก็คือ offset ให้มันมัน drop ลงมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นแบบที่สองที่ผมว่าถ้าเราไม่ทะลุเราก็ตั้งบล็อกตรงนี้อีกใบนึงนะครับ เราก็มาทะลุตรง square box แทนนะตรงนี้เราก็ต้องเจาะทะลุและทำได้หลายหลายอย่างนะครับ แล้วแต่เราจะเอานำไปใช้แต่ที่แน่ๆคือเราต้องตั้ง stand นะครับ stand ถ้าเราดูจริง ๆ ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะถ้าเราดูจากด้านบนนะครับตรงนี้เป็นเสานะครับ ตรงนี้เราก็ยึดพุก สามตัวนะครับ เรายึดพุกสามตัวนะแต่ถ้าเรามองด้านข้างมันจะเห็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรามองจากด้านบนเราก็จะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือเป็นรูปตัวทีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรียกค้ำยันนะครับ ก็ลักษณะการติดตั้งนะครับ แล้วแต่น้องๆจะเอาไป ติดตั้งนะถ้าสมมุติเห็นก็เรียกว่าอะไรเห็นแบบในลักษณะแบบนี้นะครับ เราต้องนึกให้ออกว่าเราต้องติดตั้งยังไงนะครับ เวลาเราเอ่อก็เรียกว่าถอดอุปกรณ์ หรือเวลาเราคิดราคาเราต้องเผื่อพวกเหล็กพวกนี้ด้วยนะครับเผื่อในไอ้ก็เรียกว่า support นะอีก item หนึ่งเป็น support ของ ท่อตรงนี้นะครับ เพราะว่าเหล็กตัวอยู่สองนิ้วหรือ น้องๆอาจจะใช้เป็นสามนิ้วหรืออะไรก็ได้เพื่อความแข็งแรงนะครับตรงนี้ก็ต้องใช้งบประมาณเพิ่มนะครับ เพราะว่าเหล็กที่เราจะทำเป็น stand ขึ้นมา อาจจะมีความสูงเมตรยี่สิบหรือเมตรห้าสิบแล้วแต่ท่อตรงนี้ที่ลงมาเพื่อให้แข็งแรงเราก็ใช้เป็น ไอ เอ็ม ซี นะครับ เพื่อมันจะได้ไม่โยกมากนักแต่ถ้าไปไป อี เอ็ม ที นี่อาจจะ ท่อมันจะอ่อนอาจจะ ขยับได้ มากกว่าท่อ ไอ เอ็ม ซี อันนี้เราก็ต้องดูลักษณะ ดูลักษณะว่าผู้ออกแบบเขาจะให้ใช้ท่อแบบไหนด้วยนะครับในสเปค ถ้าในสเปคเขาเขียนว่า อี เอ็ม ที เราก็ต้องไป อี เอ็ม ที นะครับ แต่ถ้าใน load schedule ก็บอกว่าใน area ตรงนี้นะครับ ใน area ตรงนี้นะครับ ใน load schedule ของ แอล พี หนึ่ง แอล พี สอง ถ้าเขากำหนดว่าใช้ท่อขนาด หนึ่ง นิ้ว ไอ เอ็ม ซี เราก็ต้องถอดเป็น ไอ เอ็ม ซี นะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะที่ติดผนังด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำให้น้องๆเห็นว่าถ้าติดผนังมันจะติดแบบไหนซึ่งจะง่ายกว่านะครับ ติดผนังเราก็คือเดินท่อลงมากับ ก็เรียกผนังนะครับ แล้วก็ติด ตัว power plug เลยกับยึดติดกับ เขาเรียกว่าผนังเลยนะครับ อันนี้จะเดินง่ายกว่า ที่เป็น stand นะครับถ้าเป็น stand พวกนี้เนี่ยครับเราก็ต้องมี support เสริมนะครับ แล้วก็ก็เรียกว่า แผ่นตรงนี้นะครับถ้าผมขยายตรงนี้นะครับ ถ้าเสาลงมา ตัว stand ลงมานะครับ เวลาเราจะติดไอตัว power plug เนี่ยเราก็ต้องมีแผ่น checker plate ก็เรียกว่าแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กอีกแผ่นหนึ่งที่ยึดน็อตไว้นะครับ แล้วก็ถึงจะเอาตัว power plug นะครับมาติดกับไอตัว checker plate อีกทีนึง เพราะว่าก็เรียกว่าไอตัว power plug ตรงนี้มันจะกว้างกว่า มันจะกว้างกว่าหน้าของ เหล็กตัว U สองนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถติดกับเหล็กตัว U ได้เลย เพราะนั้นเราต้องมีตัวแผ่นเหล็ก checker plate คือก็เป็นเพจนะครับ มารับอีกทีนึงเพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็จะมีขั้นตอนเยอะนิดหนึ่งแต่ว่าความเรียบร้อยและความสวยงามเนี่ยอย่างนี้มันก็จะ สวยกว่าและแข็งแรงดีนะครับ ใช้งานได้ เวลาเราจะเสียบอะไรเราก็มาเสียบตรงนี้นะครับ มันก็จะง่ายนะครับ แต่ถ้าสมมุติในตัวนี้นะครับ สมมุตินะครับว่า ในแบบเขามีสองด้านอย่างนี้เรายิ่งง่ายกว่านะเราตั้ง เราตั้งเราก็ใช้ support ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ ใช้ checker plate สองด้านนะครับ ยึดฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้เราก็สามารถติดตั้งตัว power plug เพิ่มฝั่งนี้ได้ แล้วก็ท่อก็จะลงมาฝั่งนี้ด้วยนะครับ ใช้ตัว stand ตัวเดียวนะครับ ในกรณีที่เขาเรียกว่าตำแหน่งมันลงคู่นะครับ เราสามารถตำแหน่งลงคู่อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถใช้ stand ตัวเดียวกัน แล้วก็ใช้ power plug หน้าหลังอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า แนวทางในการนำไปติดตั้งนะครับ ถ้าน้องๆเห็นแบบอะไรพวกนี้นะ เราต้องนึกถึงอะไรบ้างก็เมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งคลิปสั้นๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ